อัปเดตแผนทองคำนะครับผมประจำวันที่ สิบ เดือนมกราคมครับ พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับคุณผู้ชม เดี๋ยวไปดูทิศทางทองคำกันต่อนะครับว่าวันนี้จะไปทางไหนอย่างไรบ้างนะครับ ในส่วนของเมื่อคืนเนี่ยก็หากใครที่เข้าเทรดสดนะครับผมเข้ามาวางแผนด้วยกันตอนหนึ่งทุ่มถึงสองทุ่มในเมื่อคืนเนี่ยน่าจะได้แผนเทรดไปนะครับก็คือเมื่อวานนะครับให้แนวต้านไว้แถวๆโซนด้านบนตรงนี้นะราคาก็พุ่งขึ้นไปถึงนะครับจากนั้นก็ทุบร่วงลงมาค่อนข้างเยอะเลยนะครับประมาณ หนึ่งพันหกร้อย จุดนะแล้วก็มา test แนวรับด้วยนะครับที่ สองหกหกสอง นะเรียกว่าค่อนข้างเป๊ะมากๆนะครับมา test ปุ๊บแล้วก็แล้วก็ดีดขึ้นไปค่อนข้างแรงมากๆเลยนะครับเช้านี้ก็อยู่ในระดับ สองหกสี่เจ็ด อ่า สองหกเจ็ดสี่ แล้วนะครับเดี๋ยวมาดูกันต่อว่าวันนี้จะขึ้นต่อเลยหรือเปล่านะเพราะว่าวันนี้มี Non-Farm Payroll ด้วยนะครับเดี๋ยวรับชมพร้อมกันในคลิปวิดีโอนะครับผมครับผมก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับกับโบรกเกอร์ เอฟ บี เอส นะครับหากท่านไหนที่ต้องการเทรดกับโบรกเกอร์ระดับโลกนะครับที่ค่อนข้างมีความน่าเชื่อถือสูงเลยนะครับผมก็หากสนใจสอบถามรายละเอียดการเปิดบัญชีนะครับก็ติดต่อที่แอดมินได้เลยนะครับตาม ไลน์ แอดด้านล่างตรงนี้ได้เลยนะครับผมอ่ะเดี๋ยววันนี้มาดูทิศทางกันนะครับสำหรับในส่วนของทองคำในวันนี้นะครับเบื้องต้นครับเดี๋ยวเราไปดูตรงนี้แล้วกันนะครับมามาดูแนวโน้มที่เราวิเคราะห์ไว้เมื่อวานก่อนสำหรับแนวเมื่อวานนะครับที่ให้คาดการไว้นะครับก็คือ สองหกแปดสี่ นะครับอันนี้เป็นเป็นแนวต้านนะครับที่เป็นแนวสำคัญนะครับผมที่มองว่าเออโอกาสที่ราคาจะจะไปต่อเนี่ยมีค่อนข้างสูงเลยนะครับแล้วราคาก็ย่อมาเล็กน้อยนะครับจากนั้นก็พุ่งขึ้นมานะครับตามตามแผนนะที่ที่คาดการไว้นะครับผมอ่ะโซนนี้ครับอยู่ใน สองหกเจ็ดสี่ แล้วนะครับซึ่งวันนี้มีโอกาสที่จะพุ่งไปต่อนะครับแนวต้านสำคัญเนี่ยจะอยู่ที่ สองหกแปดสี่ นะซึ่งเป็นแนวของโซน supply นะครับที่เป็น swing low เล็กๆอ่ะสวิงเล็กๆตรงนี้นะครับแล้วก็ทุบลงไปค่อนข้างแรงนะการขึ้นมา test ครั้งนี้เนี่ยเรียกว่าเป็น first test ด้วยนะครับหากราคากลับขึ้นมานะครับก็น่าจะมีโอกาสย่อได้เหมือนกันนะเดี๋ยวก็ไปรอหาจังหวะเข้าเทรดนะครับตอนที่ time frame ห้ากลับตัวก็ได้นะครับตรง สองหกแปดสี่ ครับกับ สองหกเก้าศูนย์ นะครับอันนี้เป็นแนวแนวต้านแนว supply zone นะในส่วนของแนวรับครับยังคงอยู่ที่ สองหกสามแปด สองหกสองเก้า แล้วก็ สองหกหนึ่งแปด นะครับแต่ว่าระหว่างวันนะมันก็จะมีแนวแนวที่ราคาเนี่ยได้ได้ได้ทำไว้อยู่เหมือนกันนะครับเนี่ยจะเห็นว่าเขาก็พยายามสร้างเป็นสวิงขึ้นมาเรื่อยๆนะครับเป็น swing low ยก low ยก low ยกขึ้นมาเรื่อยๆนะครับอ่ะทีนี้เราก็เมื่อวานนะครับเขาก็กดตัวลงมา test ที่ สองหกหกสอง นะแล้วก็พุ่งขึ้นไปเลยนะครับล่าสุดวันนี้มองว่าถ้าราคาจะย่อตัวอีกรอบนึงนะครับเดี๋ยวขอวัดเป็นแนว Fibonacci นะครับจาก swing low ต่ำสุดตรงนี้ครับไปถึง swing high ล่าสุดนะครับเมื่อคืนเนาะ อืม นี้เราจะได้แนวเป็น ห้าสิบจุดศูนย์ นะครับ อยู่ตรงบริเวณตรงนี้พอดีนะ จะเห็นว่ามีปลายไส้อยู่ค่อนข้างเยอะนะครับ ตรงนี้เราใช้เป็นโซน liquidity ได้นะ พร้อมกับบริเวณนี้มี Fibonacci ห้าสิบ ด้วยนะครับ ก็ถือว่าเป็นแนวสำคัญนั่นเอง อ่ะ แนวแรกครับจะอยู่ที่ สองหกสี่หก ครับ แนวที่สอง สองหกสามเจ็ด แล้วก็แนวที่สามครับ สองหกสองแปด นะ แนวสุดท้าย สองหกหนึ่งแปด เดี๋ยวขออนุญาตลบก่อนแล้วกันนะครับ อ่ะ จะอยู่บริเวณนี้ ส่วนตัวมองว่าหากราคาพุ่งไปต่อนะครับ พุ่งไปต่อก็อาจจะมา test ที่ แปดสี่ นะ แล้วก็ค่อยทุบลงมาแรงๆนะครับผม อันนี้ อันนี้เป็นแผนแรกเนาะ ส่วนในส่วนของแนวรับนะครับ มีโอกาสที่จะย่อลงมาแรงๆก่อนนะ ที่ประมาณ สองหกสี่หก นะครับ ถ้ามีแรงซื้อกลับขึ้นไปเลยนะครับ ก็น่าจะไปที่ สองหกแปดสี่ ครั้งหนึ่งนะครับ อ่ะ เพราะว่ายังไง แปดสี่ เนี่ย โอกาสที่จะไป test เนี่ย มีสูง มีสูงเลยนะครับ แต่มาดูก่อนว่าจะย่อก่อนแล้วขึ้นไป test หรือว่าขึ้นไป test ก่อนแล้วก็ แล้วก็ทุบลงนะครับ เดี๋ยวรับชมพร้อมกันในค่ำคืนนี้นะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของข่าวกันบ้างดีกว่านะครับ สำหรับข่าวในวันนี้นะครับ ก็เป็นการประกาศตัวเลข Non-Farm นะครับ อัตราการจ้างงานเนาะ แล้วก็มีอัตราการว่างงานด้วยนะ ซึ่งตัวเลขคาดการณ์เนี่ยมองว่า อ่า Non-Farm เนี่ยตัวเลขลดลงนะ จาก สองสองสองเจ็ด เค นะครับ ลดลงเหลือ หนึ่งหกสี่ เค ลดลงไปค่อนข้างเยอะเลยนะครับ แล้วก็อัตราการว่างงานก็เท่าเดิมที่ สี่จุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนรายได้เฉลี่ยต่อต่อชั่วโมงเนี่ยก็ลดลงนะครับ จาก ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์ เหลือ ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ อันนี้ถ้าออกมาเป็นตามนี้จริงๆนะครับ ตัวเลขอาจจะเป็นสีแดงนะ เออ ถ้าตัวเลขเป็นสีแดงปุ๊บ ทองคำก็มีโอกาสที่จะพุ่งไปต่อนั่นเองนะครับ เดี๋ยวมาดูว่าจะไปที่แนวต้านเท่าไหร่เนาะ อยู่ที่ สองหกแปดสาม กับ สองหกเก้าศูนย์ นะครับผม ส่วนถ้าทะลุสองแนวนี้ไปเนี่ย เอ่อ ใน เอช โฟร์ นะครับ ก็จะมีแนว supply นะที่เป็น เป็นไอ้นี่อยู่นิดนึง นี่ครับ อืม จะอยู่ประมาณ สองหกเก้าเจ็ด นะครับ บริเวณนี้ สองหกเก้าเจ็ด สองหกเก้าแปด นะครับผม อันนี้เป็น เป็นแนวสุดท้ายของ ของ เอช สี่ แล้วนะครับ ถ้าทะลุ เก้าสิบ มานะครับ ก็เดี๋ยวไปรอที่ เก้าสิบแปด แล้วกันสำหรับวันนี้นะครับ อ่ะ โอเคครับผม ก็ประมาณนี้ครับสำหรับในส่วนของคลิปวิดีโอในวันนี้นะครับ เพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรบ้างครับ ก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็หากใครที่สนใจนะครับ เข้าร่วมกลุ่มจิ้มลิงก์ใต้คลิปนี้ เข้าร่วมกลุ่มได้ฟรีเลยนะครับ แล้วก็หากใครที่สนใจเข้าร่วมงานสัมมนานะครับ สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมที่แอดมินได้เลยนะครับ ซึ่งเราจะไปพบกันนะครับ วันที่ สิบเก้า มกราคมนะครับ ที่โรงแรมเดอะสเปซ จังหวัดลำปางนะครับผม อ่ะ วันนี้ก็วันศุกร์หรรษานะครับ เป็นวันประกาศ Non-Farm Payroll ด้วยนะ ก็ขอให้ทุกท่านครับ พอร์ตฟ้ากำไรท่วมพอร์ตกันทุกคนนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน ไปแล้วครับ สวัสดีครับ